โอเคโอเคนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตไล่ข้างหลังบังโลโก้นิดนึงนิดนึงนะคะ ได้ไหมได้ไหมมีโลโก้
ครับขอบคุณครับ
นะคะ ให้เขามาตรงแถลงก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแถลงตรงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับประชาชนข้างนอกด้วยกันดีกว่าไหมครับ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวผมอ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกด้วยกันครับเพราะมีประชาชนหลายคนเดินข้างนอก
เชิญเชิญท่านสั่นท่านสั่น เอาก่อนไหมก่อนเลย
เรียบร้อยนะครับ โอเค แถลงการเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างกฎหมายพรบนิรโทษกรรมจำนวน ห้า ฉบับ ได้แก่ ฉบับที่เสนอโดยพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคครูไทยเพื่อประชาชน พรรคก้าวไกล เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน และพรรคภูมิใจไทย ผลการพิจารณามติรับหลักการพบว่ามีเพียงสามมติมีเพียงสามฉบับคือ พรรคของของพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคครูไทยเพื่อประชาชน และพรรคภูมิใจไทย ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรับหลักการและให้เข้าสู่ชั้นกรรมาธิการ ต่อมาในชั้นกรรมาธิการมีการประชุมทั้งหมด เก้า ครั้ง เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด มีการแก้ไขรายละเอียดและเพิ่มฐานความผิดจากเดิม แต่ผลสรุปก็ยังคงยกเว้นความผิดฐานประทุษร้ายพระราชินีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ และหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หลักฐานจำนวนมากชี้ว่าคดีเหล่านี้ที่ยกเว้นการนิรโทษกรรมเป็นคดีทางการเมืองจริง ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คดีประเภทนี้ อยู่ในระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์ การไม่รวมคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ขัดกับแนวปฏิบัติการนิรโทษกรรมในอดีต เช่น หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่นิรโทษกรรมครอบคลุมทุกคดีการเมืองไม่แบ่งแยก การนิรโทษกรรมการที่ยังคงยกเว้นความผิดฐานประทุษร้าย พระราชินีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ และหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในขณะเดียวกันกับร่างกฎหมายที่พิจารณาของคณะกรรมาธิการกลับนิรโทษกรรมให้คดีกบฏและคดีก่อการร้ายที่มีอัตราโทษสูงกว่า รวมถึงคดีแพ่งเกี่ยวกับการปิดล้อมสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมือง ในขณะที่คดีเกิดจากการใช้สิทธิเสรีภาพการแสดงออกทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญกลับไม่ได้การกลับได้รับการนิรโทษกรรม แม้ว่าชื่อของกฎหมายจะระบุว่าเสริมสร้างสังคมสันติสุข แต่กฎหมายนี้จะไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งทางการเมืองได้จริง เพราะมีลักษณะเลือกปฏิบัติ โดยใช้นิรโทษกรรมเพื่อพวกพ้องบางกลุ่ม ขณะที่ประชาชนบางส่วนถูกทอดทิ้ง อ้างว่าไม่ใช่เหยื่อความขัดแย้ง หรือไม่ใช่จำเลยคดีการเมือง อย่างไรก็ตามปัญหานี้ยังมีทางออก เนื่องจากมีผู้สงวนความเห็นและสงวนคำแปรยติไว้ให้การนิรโทษกรรม รวมฐานความผิดประทุษร้ายราชินีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ และฐานหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนขอเรียกร้องต่อพรรคการเมืองทั้งสามพรรคในฐานะที่เป็นพรรคที่มีจำนวนสสมากที่สุด ให้พิจารณาเห็นชอบตามข้อสงวนที่ให้การนิรโทษกรรมรวมความผิดฐานประทุษร้าย มาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ และมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อให้นิรโทษกรรมครอบคลุมทุกคน ทุกคดีไม่แบ่งแยกตามสีเสื้อหรือความเชื่อทางการเมือง เพื่อให้เพื่อให้คืนความยุติธรรมให้ทุกคน แก้ไขสิ่งที่ผิดให้เป็นถูก กับความอยุติธรรมให้เป็นความยุติธรรม ทำให้เกิดการนิรโทษกรรมอย่างเท่าเทียม และสร้างสังคมสันติสุขได้อย่างแท้จริง เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน ขอบคุณครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม นี่นะพี่เมย์พี่เมย์พูดอะไรป่ะ
เดี๋ยวไปไปพูดข้างนอกไหมครับ
ข้างนอกก็ได้ครับ
อ๋อโอเค
ได้เดี๋ยวแถลงนะไปข้างนอกหนูก็จะแถลงไม่ต้องแถลงใช่ไหม
พี่พี่เมย์เอาหน่อยไหม
อ่ะพี่แจมนิดนึง
ค่ะก็สวัสดีสื่อมวลชนนะคะฉันทนายแจมนะคะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะคะวิสามัญเกี่ยวกับพรบฉบับนี้ที่กำลังจะเข้าต่อไปในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ก็เป็นวันเป็นวันสำคัญของประเทศเราค่ะที่เราจะมีการพิจารณากฎหมายที่หลายๆคนให้ความสนใจนั่นคือกฎหมายเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมชื่ออาจจะเป็นพรบสร้างเสริมสันติสุขแต่เราก็รู้ดีว่าเป็นเรื่องของการนิรโทษกรรมนะคะก็อยากให้ทุกท่านติดตามการอภิปรายแล้วก็การผ่านร่างกฎหมายนี้ด้วยกันค่ะมีอยู่ประมาณแค่ไม่กี่มาตราที่เป็นมาตราสำคัญเป็นหัวใจหลักของการนิรโทษกรรมในครั้งนี้นั่นก็คือในกรณีของมาตราสามค่ะซึ่งทิศทางคิดว่าด้วยบรรยากาศทางการเมืองที่เปลี่ยนไปก็อาจจะมีแนวโน้มที่ดีได้ค่ะก็ขอแรงทั้งสื่อมวลชนและภาคประชาชนนะคะช่วยกันติดตามการอภิปรายและการผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมในวันนี้ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ด้วยนะคะส่วนตัวแถลงการเนี่ยเราทั้งสองพรรคนะคะทั้งพรรค ประชาชนและพรรคเพื่อไทยเราก็จะนำไป พิจารณากันกันต่ออีกครั้งแล้วก็รอติดตามกันในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
พีพีเพื่อไทยสักหน่อยไหมครับ
จักหน่อยจักหน่อย
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมรังสรรค์มณีรัตน์จากพรรคเพื่อไทย นะครับวันนี้ก็ยินดีที่มารับหนังสือนะครับ จากทาง คณะ นะครับซึ่งหลักการของกฎหมายฉบับนี้นะครับก็จะ
ประมาณสี่สิบกว่าคน
นิรโทษนะครับ ความผิดเนื่องจากการ ได้ชุมนุมทางการเมืองและแสดงออกทางการเมือง ในส่วนนะครับข้อคิดเห็นอย่างอื่นเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยและทางพรรคประชาชน นะครับก็จะได้นำไปหารือร่วมกันนะครับเพื่อที่จะมีมติต่อไปว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับเรายินดีนะครับที่จะช่วยเหลือเหยื่อทางการเมืองนะครับก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อพี่ประชาชนที่อยู่ข้างนอกกันไหมครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ คุณผู้ชมคะ รายงานสดจากอาคารสภาผู้แทนราษฎรค่ะ คุณผู้ชมวันนี้มีเครือข่าย ประชาชนนะคะนิรโทษกรรมก็ได้มายื่นหนังสือต่อสื่อมวลชนนะคะ ขอไปค่ะ ได้มายื่นหนังสือนะคะ ต่อทางสสของพรรคประชาชนแล้วก็สสพรรคเพื่อไทยนะคะ เนื่องจากในวันนี้ค่ะ จะมีเรื่องของ กฎหมายนิรโทษกรรมนะคะ ที่รอเข้าการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรอยู่ค่ะ ในวาระที่สาม ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณผู้ชมสภาเนี่ยได้มีการรับ ร่างของกฎหมาย มีการเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมสภาห้าฉบับด้วยกันแต่ว่ารับสามฉบับมีร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ชื่อว่าพรบเสริมสร้างสันติสุขนะคะคุณผู้ชมมีร่างของพรรคครูไทยเพื่อประชาชนแล้วก็ร่างของพรรคภูมิใจไทยค่ะซึ่งทั้งสามร่างนี้นะคะก็ยังมีการยกเว้นเกี่ยวกับเรื่องของความผิดในมาตราหนึ่งร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยสิบสองจึงขอเรียกร้องนะคะในส่วนของทางเครือข่ายอยากจะเรียกร้องให้พรรคทางการเมืองทั้งสามพรรคเนี่ยขอให้มีการพิจารณานิรโทษกรรมให้กับผู้ที่มีความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองด้วยบอกว่าควรที่จะมีการพิจารณาโดย ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนไม่แบ่งสีเสื้อนะคะอย่างในวันนี้มีตัวแทนของพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะคุณผู้ชมที่มารับหนังสืออย่างทนายแจมค่ะนางสาวศศินันท์นะคะก็บอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญเพราะว่า สภาเนี่ยจะมีการพิจารณานะคะกฎหมายนิรโทษกรรมอาจจะเป็นในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะก็อยากจะให้มีการติดตามเพราะว่ามีเรื่องของใจความสำคัญอยู่ไม่กี่มาตราเท่านั้นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะนำข้อเสนอของภาคประชาชนในวันนี้เนี่ยนะคะไปดำเนินการต่อเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยนะคะมีคุณรังสรรค์มณีรัตน์มาเป็นตัวแทนในการรับหนังสือค่ะบอกว่าพร้อมที่จะนำข้อคิดเห็นเนี่ยนะคะไปหารือร่วมกันแล้วก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเหยื่อทางการเมืองในทุกคดีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องมาติดตามกันหลังจากนี้นะคะสำหรับ ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งขณะนี้ที่สภาผู้แทนราษฎรกำลังลงมตินะคะคุณผู้ชมในพรบอากาศสะอาดอยู่ก็คาดว่าเดี๋ยวจะมีการเข้าสภาหลังจากนี้วาระสามนะคะสำหรับกฎหมายนิรโทษกรรมยังไงฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters ค่ะยังไงช่วงนี้ดิฉันณัฐพรสร้อยจำปารายงานค่ะ